Theycallmemeaow.
สวัสดีค่ะทุกๆคน ก็เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบหลายๆ คนชอบฤดูฝนใช่ไหมคะ อากาศมันเย็นเวลามองไปบนหน้าต่างเนี่ยก็มีแบบฝนตกลงมาโรแมนติกนะคะ อากาศสดชื่นสบายตัว แต่สำหรับคนเป็นภูมิแพ้บางคนมันคือนรกชัดๆเลยค่ะ อย่างเช่นตากล้องเป็นต้นนะคะ ทุกๆ หน้าฝนอาการภูมิแพ้ของเขาจะกำเริบตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรมานจมูกขี้มูกน้ำหูน้ำตาไหลฟุดฟิตตาแดงที่สำคัญก็คือเขาจามตลอดมีน้ำมูกผื่นแพ้บนผิวนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบว่าเป็นสะเก็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสบคันมากค่ะ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะ อากาศชื้นขึ้นค่ะทำให้ตัวไรฝุ่นเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะคะ หลายๆ คนที่เลี้ยงแมวเนี่ยมีเรื่องเล่าว่าบางคนน่ะเขาคิดว่าตัวเขาแพ้ขนแมว แต่จริง ๆ เขาไม่ได้แพ้ขนแมวนะรู้ไหมทำไม เพราะว่าเวลาเขากลับเข้าบ้านหรือว่ามากอดแมวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีอาการภูมิแพ้กำเริบใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วอ่ะเขาไม่ได้แพ้ขนแมว แต่เขาแพ้ไรฝุ่นตามที่แทรกอยู่ตามขนแมวหรือว่าตามฟูกเบาะนอนโซฟานั่นเองเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลากลับบ้านมาเจอแมวเนี่ยเขาถึงมีอาการแพ้กำเริบนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการ test ทดสอบดูนะคะ ว่าเราแพ้อะไร หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องซื้อเครื่องดูดไรฝุ่นนะคะ มาลองใช้ดูที่บ้าน ซึ่งตากล้องเนี่ยนะคะเขาจะใช้เครื่องดูดไรฝุ่นนะคะ ดูดไรฝุ่นบนเบาะนอนโซฟาที่นอนแมวทุก ๆ อย่างในบ้านเป็นประจำวันไหนที่เขาไม่ได้ดูดเนี่ยมีอาการออกเลยค่ะจะออกอาการ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูดบ่อยทุกวันขนาดนั้นนะคะ ดูดประมาณอาทิตย์ละครั้งเนาะเพื่อความสะอาดสดชื่นรูจมูกของทั้งแมวและคนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราค้นหาเครื่องดูดไรฝุ่นที่เหมาะกับครอบครัวเราที่สุดมานานมากๆแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยากจะมาแนะนำตัวนี้ค่ะทะดา Mattress Cleaner นะคะของ iris ohyama รุ่น ICFAC2 นะคะ เป็นเครื่องเล็กๆนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะเบาจับถนัดมือใช้ง่ายแต่แรงดูดเนี่ยทรงพลังมากๆทำความสะอาดได้เร็วและหมดจดกว่าที่เคยใช้มาเลยนะ น้ำหนักแค่ 1.6 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ส่วนหัวปรับได้ถึง 75 องศาเลยค่ะ ส่วนข้างใต้นี้คือแป้นตีฟูกที่ตีได้ถึง 6,000 ครั้งต่อนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูดีกว่านะคะ
เปิดเครื่องก่อนนะคะที่ปุ่มนี้นี่คือโหมด standard หรือมาตรฐานนั่นเอง มีโหมด low แล้วก็โหมด high ด้วย สภาพเตียงของเรานี่คือทุกคนอาจจะคิดว่าโหมด high ไปเลยโลด จะบอกว่าหัวดูดเนี่ยทำงานด้วยระบบหมุนแบบไซโคลนซึ่งแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวโชว์ระดับมาตรฐานให้ดู ส่วนนี้คือแป้นตีฟูกนะ น้องสู้ชีวิตมาก 6,000 ครั้งต่อนาทีไม่เกินจริงหุยเบามาก ปรับองศาหัวดูดให้พอดีมือแล้วดูดเลย ทุกคนเห็นไฟตรงนี้ไหม มันคือเซ็นเซอร์ตรวจจับนะคะ ถ้าไฟยังสีส้มหรือสีแดงคือยังมีไรฝุ่นอยู่ ก็ดูดย้ำๆไป โอเค ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้แปลว่าสะอาดแล้ว และลมที่เป่าออกมาข้างใต้นี้นะคะ คือระบบลมร้อนของเครื่องที่จะทำให้ผ้าหรือเบาะที่ดูดไม่ชื้น ไม่ก่อให้เกิดการเกิดใหม่ของเชื้อราและไรฝุ่นนั่นเองค่ะ เสียงก็ไม่ดังมาก ชอบที่เสียงไม่ทำให้แมวเราตกใจเลย
ทำความสะอาดเร็วมากใช่ไหม ทีนี้เนี่ยได้เวลาที่เราจะมาดูกันแล้วว่าสภาพที่นอนของทั้งเราและแมวนะคะ ที่นอนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีตัวอะไรแทรกซึมอยู่มากแค่ไหนนะคะ วิธีการดูก็ง่ายมากดึงมาจ้า ดูดิโอ้น่ากลัวมากอะนี่คือสิ่งที่สัมผัสอยู่กับผิวเราตัวเราตัวแมวนะคะ แล้วก็เข้าไปในรูจมูกของเราใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาดูดไรฝุ่นสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็รวมถึงซากแมลงตัวเล็กๆนะคะซากแมลงและตัวแมลงด้วยที่มันตัวเล็กๆสภาพดูดมาเยอะมาก เสร็จแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เร็วไหมคะ รู้สึก happy มากนะคะ สดใสสดชื่นมาก แมวแมวก็ happy นะคะ แต่จริงๆแมว happy ทุกวันอยู่แล้ว จบลงไปแล้วนะคะ กับการรีวิวเครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้นะคะของบ้านเรา อยากจะย้ำว่าสิ่งที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือดีไซน์ที่น่ารักค่ะมุมีพกพาง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แรงดูดทรงพลังอย่างมากนะคะ ดูดเร็ว ดูดแรงจริง ที่สำคัญยังถอดออกมาล้างง่ายมากๆด้วยค่ะ ชอบมาก แล้วก็เครื่องดูดเนี่ยนะคะ คุณภาพมาตรฐานแบรนด์ญี่ปุ่นเลยค่ะ พี่สาวอ่ะให้ จบลงไปแล้วกับการรีวิวเครื่องดูดไรฝุ่นของบ้านเค้าเรียกผมว่าแมวนะคะ สบายผิวสบายตัวสบายจมูกทั้งคนทั้งแมวนะคะ ตอนนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองแพ้ขนแมวหรือว่าแพ้ไรฝุ่นกันแน่เนี่ยก็ต้องลองไปตรวจสอบการแพ้ที่โรงพยาบาลดูนะคะ หรือลองหาซื้อเครื่องดูดไรฝุ่นดีๆ คุณภาพมาตรฐานนะคะ มาลองใช้ที่บ้านดู ถ้าเกิดดูดแล้วสบายจมูกขึ้นสบายผิวขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราไม่ได้แพ้ขนแมวนะคะ แต่ว่าเราแพ้ไรฝุ่นนั่นเองสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ Mattress Cleaner นะคะ iris ohyama รุ่น ICF AC2 นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวปอเป้ยจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้คลิปของเราก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ใครที่ชอบเนี่ยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าอยากจะให้เรารีวิวอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้เป่าเป้ยและบ้านเค้าเรียกผมว่าแมวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย